ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับวิธีการวัดค่าต่างๆของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ การวัดค่าหาน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะมีด้วยกันอยู่ 2 วิธีนั่นเองนะครับ โดยวิธีที่1ก็คือการวัดค่าหาความสูงของของเหลวนะครับ หรือวิธีการ sounding นะครับ โดย sounding นะครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบอีกทีนึงครับ โดยวิธีแบบที่ 1 ก็คือการ sounding แบบ unrate นะครับ การ sounding แบบ unrate มักนิยม sounding กับพวกน้ำมัน HFO นะครับ เพราะว่ามีความหนืดสูงนะครับ ก็จะมีสูตรสมการอีกทีนึงเดี๋ยวผมก็แสดงให้ดูอีกทีนะครับ ส่วนแบบที่2ครับการ sounding แบบ full rate นะครับ มักนิยม sounding กับพวกน้ำมัน MDO หรือน้ำมันดีเซลนะครับจะมีความหนืดต่ำนะครับ โดยเราจะ sounding จาก ปากท่อ sounding เลยนะครับ ไปถึงก้นถังเลยนะครับ ส่วนวิธีที่2ครับก็คือวิธีการดู level gauge นะครับ โดย level gauge นะครับจะอยู่ในห้องเครื่องก็จะบอกถึงระดับของน้ำมัน แล้วก็ปริมาตรของน้ำมันนะครับ ว่าให้เรารู้นะครับ โดยเรือ Ananya naree ของเรานะครับ จะมีถัง HFO นะครับทั้งหมด 10 ถังนะครับ ก็คือถัง storage ทั้งหมด 4 ถังนะครับ แล้วก็ถังเซต2ถัง ถัง cer 2ถังนะครับ แล้วก็ถัง overflow 2ถังนะครับ ส่วนน้ำมัน MDO นะครับ จะแบ่งด้วยกันออกเป็น 5 ถังนะครับ ก็คือถัง storage ทั้งหมด 3 ถัง ถังเซต1ถัง ถัง cer 1ถังนะครับ ครับ ต่อไปก็ไปดูวิธีการปฏิบัติว่าวิธีการ sounding แบบ unrate แล้วก็ full rate แล้วก็การดู level gauge เป็นยังไง ไปชมได้เลยครับ ครับ ก็วิธีแรกผมจะพาไปชมวิธีการ sounding แบบ unrate นะครับ โดยถังน้ำมัน HFO storage ครับ ก็จะอยู่ตรง mud house 3นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ผมถืออยู่นี่ก็คือ sounding tap นะครับ เอาไว้ sounding ถังน้ำมันหรือน้ำต่างๆนะครับ ก่อนที่เราจะ sounding นะครับ เราก็จะต้องรู้ด้วยกันอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือความสูงของถังนี้เท่าไหร่นะครับ ถังที่ผม sounding นี่ก็คือถัง HFO storage นะครับ 2.1 โดยมีความสูงจากปากท่อถึงถัง นี่อยู่ที่ 1,372 นะครับ โดยเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะ sounding เท่าไหร่ เราต้องไปดู consumption ของ การใช้น้ำมันของแต่ละวันนะครับว่า มีค่าเท่าไหร่ลดไปเท่าไหร่แล้วเราก็มาทำการคำนวณ แล้วก็กะเอาคร่าวๆนะครับว่าเราจะ sounding ไปเท่าไหร่นะครับ โดยวันนี้ผมก็จะ sounding ไป 1,350 นะครับ ว่า จะ sounding ได้เท่าไหร่แบบ unrate นะครับ เริ่มกันเลยครับ ก็เรา sounding ได้ทั้งหมด 37.5 นะครับ เราก็จะมาคำนวณอีกทีหนึ่งนะครับ
หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำความสะอาดสาย sounding ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะมาคำนวณค่าความสูงของเหลวที่เหลืออยู่ในถังนะครับ โดยจะได้สมการดังนี้นะครับ H เท่ากับ A ลบ B บวก C นะครับ โดยผมจะกำหนด H เท่ากับความสูงของของเหลวที่เหลืออยู่ในถังนะครับ A นะครับ เท่ากับระยะความสูงของท่อ sounding ถึงก้นถังนะครับ เป็น 1,372 เซนติเมตรนะครับ ต่อมานะครับ B เท่ากับระยะของสายวัดที่หย่อนลงไปทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นเท่ากับ 1,350 เซนติเมตรนะครับ และสุดท้ายนะครับ C เท่ากับระยะที่ของเหลวติดสาย sounding ขึ้นมานะครับ เป็น 37.5 เซนติเมตรนะครับ เราก็จะนำมาคำนวณได้ดังนี้นะครับ 1,372 ลบ 1,350 บวกกับ 37.5 นะครับ ก็จะได้ 59.5 เซนติเมตรนะครับ ดังนั้นจะได้ค่า unrate นะครับทำให้เราทราบว่าความสูงของเหลวที่เหลืออยู่ในถังนั้นเท่ากับ 59.5 เซนติเมตรนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นวิธีการคำนวณของ unrate นะครับ
ก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการ sounding แบบ full rate ของน้ำมันดีเซลนะครับ หรือน้ำมัน MDO นั่นเองนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ครับต่อมานะครับเราก็มาดูวิธีการ sounding แบบ full rate กันนะครับ โดยที่เรากำลังจะ sounding อยู่นี้ก็คือถัง MDO Storage Tank นะครับถัง 3.1 นะครับ ซึ่งมีความสูงอยู่ที่ 1,162 นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ sounding เช่นเดียวกันครับ จะเป็น sounding tap กับ chemical นะครับ ซึ่งนะครับต้องใช้ chemical เพราะว่า MDO นะครับหรือ Diesel Oil นะครับมีความใสนะครับ ยากต่อการสังเกตนะครับ เราจึงต้องใช้ chemical เพื่อง่ายต่อการสังเกตนะครับ โดยหลักการ sounding ของ full rate นะครับ เราจะหย่อนลงไปสุดถึงก้นถังเลยนะครับ สังเกตนะครับ ผมจะหย่อนให้ลูกตุ้มแตะกับถัง จากนั้นครับเราก็จะดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมาเพื่อดูนะครับกะว่าติดสาย sounding tap มาเท่าไหร่นะครับ จากการที่เรากะคร่าวๆโดยการทา chemical ไปเมื่อครู่นะครับ จากที่ผม sounding ลงไปนะครับ เราก็จะได้ติดขึ้นมานะครับ อยู่ที่ 25 เซนติเมตรนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะจดค่านะครับไปเข้าไปในกระดาษ แล้วก็เตรียมไปคำนวณกับในคอมพิวเตอร์ในโปรแกรม Excel อีกทีนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกับวิธีการ sounding แบบ full rate นะครับ
ครับก็ต่อไปเราก็ไปดูวิธีการใช้ Level Gauge นะครับ ว่ามีขั้นตอนปฏิบัติยังไงนะครับ ก็ไปดูได้เลยครับ
ครับต่อมานะครับเราก็จะมาดูวิธีการใช้ Level Gauge นะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีที่ใช้สำหรับถังน้ำมันที่มีขนาดที่ไม่ใหญ่มากครับ แล้วก็ติดตั้งภายในห้องเครื่องครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับจะทำให้เราทราบน้ำมันปริมาณน้ำมันที่อยู่ในถังได้เลยนะครับ โดย Level Gauge นะครับจะบอกอะไรบ้างนะครับ ก็จะบอกปริมาตรของน้ำมันนะครับ แล้วก็ความสูงของถังน้ำมันนะครับ โดยปริมาตรนะครับจะมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ และความสูงนะครับจะมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ โดยภายในเรือ Ananya naree นะครับ จะใช้ Level Gauge อยู่ทั้งหมด 6 ถังนะครับ โดยจะแบ่งเป็น HFO 4 ถัง แล้วก็ MDO 2 ถังนะครับ โดย HFO นะครับจะแบ่งย่อยเป็นถัง settling tank 2 ถัง แล้วก็ถัง service 2 ถังครับ ส่วนถัง MDO นะครับจะแบ่งเป็นถัง settling tank 1 ถัง ถัง service 1 ถังนะครับ โดยวิธีการดู Level Gauge นะครับ เราก็จะดูผ่านเข็มเลยนะครับ ซึ่งจะบอกถึงปริมาตรของน้ำมัน แล้วก็ความสูงของน้ำมันที่เหลืออยู่ในถังนะครับ ซึ่งภาพที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะบอกถึงปริมาตรและความสูงครับ โดยความสูงจะอยู่ที่ 152 เซนติเมตรครับ หรือ 1.52 เมตรนั่นเองนะ โดยปริมาตรในถังก็จะอยู่ที่ 8.4 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการดู Level Gauge นะครับ ก็ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ก็จะเป็นถังน้ำมัน 3.3 3.4 นะครับ จะเป็น MDO Settling Tank กับ MDO Service Tank นะครับ
ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนในการที่หลังจากที่เรา sounding มาแล้วนะครับโดยทั้ง sounding full rate unrate แล้วก็การดู level gauge นะครับเราก็จะนำค่าที่เรา sounding ได้นะครับมาใส่ใน tank condition นะครับในโปรแกรม Excel นะครับก็จะคำนวณออกมาให้ว่าเราใช้น้ำมันไปกี่เท่าไหร่เท่าไหร่ในแต่ละวันนะครับ ก็ที่เรา sounding มาได้ครับผม sounding ถัง HFO นะครับ 2.1 storage ครับ เราได้ที่ 59.5 แล้วก็ใส่ไปที่ตรงนี้ครับ actual sounding แล้ว ก็ถัง 2.1 นะครับเราก็เหลือน้ำมันอยู่ที่ 14.574 เมกะตันนะครับต่อมานะครับก็ไปดูถัง MDO ถัง 3.4 นะครับ ขออภัยครับถัง 3.1 นะครับ เรา sounding ได้ที่ 25 ครับ เราก็จะได้มาว่าเรามีน้ำมันเหลืออยู่ที่ 0.035 เมกะตันนั่นเองนะครับ ก็จบนะครับกับการนำเสนอวิธีการเช็ค sounding ต่างๆนะครับถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ